สวัสดีค่ะ มาพบกับ podcast ของครูออนกันเป็นประจำนะคะ วันนี้เป็นบทเรียนจากแม่ไก่ค่ะ ในเรื่องคุณค่าของการคงอยู่ ลูกไก่ถามแม่ไก่ว่า แม่จ๋าแม่จ๋า วันนี้ไม่ออกไข่ได้ไหม พาหนูออกไปเที่ยวเล่นหน่อย แม่ไก่ก็ตอบลูกไปว่า ไม่ได้หรอกจ้ะลูก แม่ต้องทำงาน ว้า แม่ออกไข่ไปเยอะแล้วนะ ลูกไก่ก็พูดด้วยความงอน แม่ไก่จึงพูดอย่างมีความหมายลึกซึ้งว่า หนึ่งวันไข่หนึ่งฟอง มีดอิโต้ห่างไปไกลตัวอีกหนึ่งวัน เด็กเอ๋ย ลูกต้องจำไว้ว่า การคงอยู่ก็เพื่อสร้างคุณค่า ถูกกำจัดก็เพราะหมดคุณค่า คุณค่าที่ผ่านๆมาไม่ได้การันตีในฐานะอนาคตเราได้เลย ฉะนั้นแล้วต้องพยายามแข่งขันในทุกๆวัน หากเธอเป็นนกอินทรีไม่มีใครปรบมือ เธอก็ต้องโผบิน หากเธอเป็นต้นหญ้า ไม่มีใครรัก เธอก็ต้องเจริญเติบโต หากเธอเป็นดอกไม้ในป่าลึก ไม่มีใครชื่นชม เธอก็ต้องผลิบานให้กลิ่นหอม หากเธอเป็นผู้ประกอบการ ไม่มีใครกระตุ้น เธอก็ต้องทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย ทำสิ่งใดไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจว่า เธอทำอะไร แต่ถ้าว่าเธอต้องทำสุดแรงกายแรงใจ เป็นคนไม่จำเป็นให้ต้องให้ทุกคนมาชื่นชมหรอก แต่ถ้าว่าเธอต้องใจกว้างและตรงไปตรงมา การยืนหยัดยึดมั่นในความฝันย่อมมีวาระที่โดดเดี่ยวไม่มีใครเข้าใจ และผู้อื่นก็สงสัยเยาะหยัน แต่ต่อให้เป็นเช่นนั้น แล้วจะเป็นไรไปล่ะ แม้นบาดแผลทั่วตัวก็ต้องอยู่อย่างมีสีสันสวยงาม อารมณ์แย่เพียงใดก็อย่าแสดงไว้บนใบหน้า เพราะว่าไม่มีใครอยากดูอยากมอง วันเวลาที่ยากจน ก็อย่าพูดว่าจนจนติดปาก เพราะไม่มีใครอยู่ดีๆก็ให้เงินเธอโดยไร้สาเหตุ ทำงานเหน็ดเหนื่อย ก็อย่าบ่นตำหนิ เพราะไม่มีใครช่วยทำด้วยโดยฟรีๆ แม้ชีวิตยากลำบากก็อย่าสูญสิ้นความเชื่อมั่น เพราะวันที่สดใสสวยงามอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ ถ้านิสัยย่ำแย่เพียงใด ก็ต้องอย่าลืมกตัญญูพ่อแม่ เพราะว่าตัวเองนั้นก็ต้องแก่ในวันข้างหน้า ผู้ใดเคยช่วยเหลือเรา อย่าได้ลืมเขา อย่าไปทำร้ายผู้คนที่รักเธอ อย่าไปโกหกหลอกลวงผู้ที่ไว้วางใจเธอ กาลเวลาใช่จะสามารถพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง ทว่าต้องสามารถทำให้เธอมองทะลุปุโปร่งเรื่องราวมากมาย ชีวิตมันไม่ใช่แค่เกิดมาแล้วใช้ชีวิตหรอกลูกเอ๋ย มันต้องมีคุณค่าของการคงอยู่ คนบางคนเกิดมาใช้ชีวิตแล้วจากไป คนอีกหลายคนเกิดมาใช้ชีวิต ตักตวง ทำลาย แล้วจากไป แต่เราจะต้องเป็นคนที่เกิดมา ใช้ชีวิตสร้างคุณค่าแล้วค่อยจากไปนะลูก